ลูกหมูสามตัวมีความสุขมากในวันนั้นเพราะแม่หมูได้เตรียมอาหารอร่อยใส่ไว้ในตะกร้าให้พวกเขาเอาไปปิกนิกริมทะเลสาบ ระวังตัวนะลูกๆรีบกลับบ้านก่อนฟ้าจะมืดไปล่ะ
ได้ครับแม่
ได้ครับแม่
ลูกหมูสามตัวไปยังริมทะเลสาบด้วยความตื่นเต้นพวกเขาทานอาหารและเล่นสนุกสนานกัน อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่รู้เลยว่ามีหมาป่าเฝ้ามองพวกเขาด้วยความหิวโหยผ่านดงต้นไม้
อืม ไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองแต่สามตัว
หลังจากทานอาหารและดื่มน้ำเรียบร้อยแล้วเจ้าลูกหมูจึงนอนกลางวันกันอย่างเงียบๆเมื่อสบโอกาสเจ้าหมาป่าจอมละโมบก็ค่อยๆเดินเข้าไปหาลูกหมู เขาใช้กิ่งไม้บางๆจักกะจีใบหูของลูกหมูน้องเล็ก
เอ๊ะ ออกไปนะเจ้าแมลงวัน
เกิร์คีใช้มือปัดแมลงวันแต่แล้วเขาก็โดนจักกะจีอีกรอบ ในที่สุดเขาก็ลืมตาขึ้นและเห็นว่าหมาป่าตัวมหึมาเป็นผู้จักกะจีเขา
ตื่นเร็วหมาป่า
เมื่อพี่น้องทั้งสองตื่นขึ้นมาแล้วเห็นหมาป่าอยู่ตรงหน้าพวกเขาก็รีบวิ่งหนีไปจากที่ปิกนิกทันที เจ้าหมาป่าไม่รีบร้อนไล่จับลูกหมูเพราะเขารู้ดีว่าทั้งสามคงหนีไปไม่ได้ไกลด้วยเท้าจิ๋วๆแบบนั้นแล้วเท้าของหมาป่าก็ใหญ่มากซะด้วย ลูกหมูทั้งสามเห็นวังสีขาวขนาดใหญ่อยู่ข้างหน้า พวกเขาจึงเดินเข้าไปในวังผ่านประตูสวนอันยิ่งใหญ่ จริงๆแล้ววังนี้เป็นของสโนไวท์ผู้งดงาม ในขณะที่เจ้าหญิงกำลังคุยกับนายพรานอยู่ในสวน เธอก็เห็นลูกหมูวิ่งเข้ามา นายพรานเตรียมตัวง้างคันธนูทันทีแต่สโนไวท์หยุดเขาไว้ได้ทัน เธออยากช่วยเหลือลูกหมูสามตัวและเดินเข้าไปหาพวกเขา ลูกหมูหยุดก่อน แต่ลูกหมูหวาดกลัวมากเมื่อเห็นนายพรานพวกเขาไม่ทันได้ยินสโนไวท์ร้องเรียกด้วยซ้ำขณะที่พวกเขากำลังกังวลว่าจะไปซ่อนที่ไหนดีพวกเขาก็พบประตูสามบานที่มีขนาดต่างกันน้องเล็กเกอร์คีเดินเข้าประตูบานเล็กไปห้องนี้เป็นห้องของเล่นมีของเล่นวางเต็มห้องไปหมด ลูกหมูพี่รองทอกี้รีบวิ่งผ่านประตูเหล็กเข้าไป ห้องนี้เป็นห้องหนังสือจึงเต็มไปด้วยหนังสือมากมาย ส่วนพี่ใหญ่ปอกี้เดินผ่านประตูบานใหญ่ที่สุดเข้าไป ห้องนี้เป็นห้องทานอาหาร ด้านในมีโต๊ะตัวใหญ่มากและมีอาหารหลายจานวางเรียงไว้ ในขณะเดียวกันหมาป่าที่สะกดรอยตามลูกหมูก็แอบเข้าวังโดยที่นายพรานที่ยืนอยู่ในสวนไม่ทันเห็น เขาเดินมาหยุดหน้าประตูบานเล็กขณะเดินดมกลิ่นไปทั่ววัง
รู้นะว่าพวกนายอยู่ในนี้ลูกหมูเปิดประตูซะไม่งั้นฉันจะเป่าลมให้ห้องนี้พังราบไปเลย
เกอขี้หมูน้องเล็กได้ยินเสียงหมาป่าและรีบซ่อนตัวท่ามกลางของเล่นด้วยความหวาดกลัว
ไม่ นายทำไม่ได้หรอก
หมาป่าสูดลมเข้าแล้วเป่าลมออก ประตูบานเล็กเปิดออกทันทีเกอขี้วิ่งหนีอย่างอลหม่านท่ามกลางของเล่น
ช่วยด้วย
ตอนที่หมาป่ากำลังจะจับลูกหมูน้อยได้เกอขี้ก็วิ่งออกไปนอกห้องและตรงไปหาทอกี้ทอกี้รีบดึงน้องเข้ามาอยู่ด้วยกันเมื่อเกอขี้เล่าให้พี่ฟังว่าหมาป่ากำลังไล่ล่าพวกเขาอยู่ทั้งสองก็โผกอดกันแน่นด้วยความกลัวเจ้าหมาป่าเดินมาหยุดหน้าประตูบานกลางคราวนี้
ฉันรู้นะว่าพวกนายอยู่ในนี้ เปิดประตูซะไม่งั้นฉันจะเป่าลมให้ห้องพังราบไปเลย
ประตูบานนี้ใหญ่กว่า นายจะมาเป่าให้มันพังไม่ได้หรอก
ดังนั้นเจ้าหมาป่าจึงสูดลมเข้าและเป่าลมออก และแล้วประตูบานกลางก็เปิดออก พี่น้องสองหมูวิ่งพล่านไปทั่วห้องพยายามหนีจากหมาป่าตอนที่เจ้าหมาป่ากำลังจะจับตัวทั้งคู่ทอกี้กับเกอร์กี้ก็หลบหนีไปได้และวิ่งไปหาพี่ปอกี้ ปอกี้ดึงน้องทั้งสองเข้ามาและรีบปิดประตู เขาบอกทั้งสองว่าอยู่ในนี้ปลอดภัยและหมาป่าไม่มีแรงพอจะพังประตูนี้ได้ คราวนี้หมาป่าเดินมาหยุดหน้าประตูบานใหญ่
ฉันรู้ว่าพวกนายอยู่ในนั้นลูกหมูเปิดประตูนะจ๊ะไม่งั้นฉันจะเป่าลมให้ห้องนี้พังราบไปเลย
ลูกหมูไปซ่อนตัวใต้โต๊ะทานอาหารด้วยความกลัวแล้วเจ้าหมาป่าก็เริ่มสูดลมและเป่าลมออก แต่ประตูบานใหญ่ไม่เปิดออก หมาป่าจึงสูดลมเข้าและเป่าลมออกอีกรอบ ประตูตั้งตระหง่านไม่เสียหายแม้แต่น้อยตอนที่เจ้าหมาป่ากำลังจะถีบประตูด้วยพละกำลังทั้งหมดสโนไวท์ก็ปรากฏตัวขึ้นข้างเขา นี่เจ้าหมาป่าอย่ายุ่งกับลูกหมูแล้วออกไปจากวังนี้ซะ หมาป่าโกรธมากที่สโนไวท์มาไล่เขาออกไปจากวัง เขากางกรงเล็บและเดินไปหาเจ้าหญิง เขาวางแผนจะกินเจ้าหญิงก่อนแล้วค่อยไปกินลูกหมู ขณะที่เจ้าหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์กำลังจะตะครุบสโนไวท์นายพรานก็เดินเข้ามา เมื่อเห็นอันตรายตรงหน้าเขายิงธนูใส่ผ้าม่านเหนือหัวของหมาป่า ผ้าม่านหล่นลงบนหัวของหมาป่าด้วยเสียงอันดังลั่น
ช่วยด้วยทำไมเจ้านี่มันหนักขนาดนี้เอาก็ไม่ออก
ไม่ว่าเจ้าหมาป่าจะพยายามแค่ไหนเขาก็ขยับไม่ได้ด้วยน้ำหนักของผ้าม่าน เมื่อสบโอกาสสโนไวท์จึงใช้กุญแจเปิดประตูและเข้าไปหาลูกหมูที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะ เธอบอกพวกเขาว่าได้จับหมาป่าไว้แล้วและส่งเขาออกไปไกลนอกวัง ลูกหมูจึงวิ่งออกมากอดสโนไวท์อย่างมีความสุข
เย่เย่ขอบคุณนะเจ้าหญิงคือวีรสตรีของเราสโนไวท์คือวีรสตรี
นายพรานประจำวังใช้เชือกมัดหมาป่าไว้ และทิ้งเขาไว้ในมุมที่ลึกที่สุดในป่า และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพระหว่างสโนไวท์กับลูกหมูทั้งสามซึ่งยาวนานไปตลอดกาล และหมาป่าที่อยู่ในมุมลึกของป่าใหญ่ก็ครุ่นคิดว่าความโลภทำร้ายเขาอย่างไรบ้าง
Addis Ababa.